สวัสดีค่ะ FORD FIESTA นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว S เป็นตัวท็อปสุดนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นน้ำมันล้วนด้วยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ เครื่องดีมากๆค่ะ เงียบสนิทเลยนะคะทุกท่าน เกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ สีเทาดำทั้งคันนะคะ สียังสวย มีสปอยเลอร์หลังนะคะ สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ เจ้าของต้องการขายในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะ ภายในสวยนะคะ แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ คันนี้ใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะคะ ระบบเบรกก็เป็น เอ บี เอส ค่ะ มี แอร์แบ็ก สองใบ มีระบบคำสั่งเสียงมัลติฟังก์ชันปรับจากพวงมาลัยได้นะคะ ผ่านการใช้งานมาเรียกกันได้ว่าค่อนข้างน้อยเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ สมบูรณ์มากค่ะทุกท่าน ด้านหลังนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือนี่ยังอยู่ครบคันเลยนะคะ สวยๆค่ะ สวยทั้งคันเลยนะคะ เรียกกันได้ว่าสมบูรณ์ค่ะทุกท่าน ยางก็ยังใช้งานกันได้อีกยาวไปนะคะ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ล้อแม็กสวยๆ อุปกรณ์สมบูรณ์ มีกุญแจรีโมทให้สองชุดนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน ชื่อผู้ขายกับเล่มทะเบียนนี่ตรงกันนะคะ เอกสารครบพร้อมโอน อีกอย่างนะคะทุกท่านโปรโมชั่นพิเศษจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะคันนี้ เจ้าของฝากข่าวดีมาบอกนะคะว่าจัดไฟแนนซ์ได้ สนใจติดต่อเจ้าของรถโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์โทรแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรไปคุยสอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจ หากถูกใจแนะนำให้ท่านเดินทางไปดูรถไปทดลองขับก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ